ดูดวงส่วนตัวติดต่อได้ทาง ไลน์ Motto เก้าห้า ช่องทางเดียวเท่านั้นภายในเวลาทำการเที่ยงวันถึงสองทุ่มนะครับ
ครับ สวัสดีครับ พบกับผมมอสจาก Motto Creator Channel กับการดูดวงไพ่ยิปซีกันเช่นเคยนะครับ ยินดีต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่าน ทั้งท่านที่ดูเป็นประจำและท่านที่มาใหม่นะครับ และที่สำคัญที่สุดเลยคือผมจะไม่มีการติดต่อใครไปก่อนทั้งสิ้นนะครับ โอเคครับ วันนี้เราก็จะมาดูดวง random กันนะครับ ในหัวข้อที่ว่า ใครกำลังแอบหวงคุณเงียบๆเขากลัวคุณไม่รัก เออเป็นหัวข้อเกี่ยวกับความสัมพันธ์ แต่ขณะที่ดูไพ่บางทีไพ่อาจจะบอกเรื่องอื่นๆด้วยก็เป็นไปได้นะครับ ขอให้รับชมให้ตลอดคลิปคุณจะได้เนื้อหาที่สมบูรณ์แบบที่สุดนะครับ ผมจะใช้ไพ่ทาโร่สองสำรับในการดูดวง random นี้นะ เพื่อเป็นการส่งเสริมพลังงานซึ่งกันและกันนะครับ เป็นการเสริมกำลังซึ่งกันและกันเพื่อความแม่นยำที่เพิ่มขึ้นนะ คุณไม่ต้องเลือกกองไพ่นะครับ คุณไม่ต้องเลือกกองไพ่ ผมจะใช้ไพ่สองสำรับเพื่อเสริมกำลังซึ่งกันและกันนะครับ โอเคครับ ทำใจสบายๆนะครับ ผมขออนุญาตเป็นตัวแทนเปิดไพ่เสี่ยงทายแทนคุณนะครับนะ การดูไพ่แบบนี้ดูดวงแบบนี้ เป็นการดูโดยอ้างอิงเนื้อหาจากตำราสากล แล้วก็ประสบการณ์ส่วนตัว บวกกับความเชื่อส่วนบุคคลของผมโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับทำใจสบายๆนึกถึงคุณครูบาอาจารย์นึกถึงคุณบิดามารดา หรือจะทำใจให้สงบว่างๆเป็นสมาธิก็ได้เช่นกันนะครับ โอเค ใครแอบหวงคุณเงียบๆเขากลัวคุณไม่รักวันนี้ใบแรกคุณได้ โอ้เก้าไม้เท้า Nine of Wands งานหนักอยู่หรือเปล่ามีภาระหนักใดๆหรือแม้แต่เป็นภาระทางใจ ไม่ว่าจะเป็นภาระกายภาระใจช่วงนี้คุณดูเหนื่อยๆนะครับ อืมไม่ต้องกลัวใบแรกเขามาอาจจะเท้าความชีวิตคุณช่วงนี้มีโอกาสที่คุณจะประสบปัญหาใดๆอยู่คุณไม่ต้องกลัว เดี๋ยวมาดูใบต่อๆไปว่าไพ่อยากจะบอกอะไรนะครับดูไปพร้อมๆกันนะครับโอเค โอ้สี่ถ้วย Four of Cups มีใครงอนใครอยู่หรือเปล่าเออคุณมีปัญหากับคนรักหรือไม่อ่ามีปัญหากับเพื่อนหรือเปล่าหรือกำลังขัดแย้งกับใครอยู่หรือแม้แต่เป็นการงอนกันเล็กน้อยดังกล่าวนะบางทีไม่ใช่ปัญหาใหญ่อะไรแต่อาจจะมีการพูดไม่เข้าหูกันหรือทำอะไรไม่ถูกต้องตรงใจกันแบบนี้ไม่ต้องกังวลผมยังเชื่อว่าจะเป็นไปในทิศทางที่ดีนะครับขอให้ไพ่ใบต่อไปบอกอย่างแม่นยำนะครับ อืม สี่ดาบเข้าใจละสี่ถ้วยสี่ดาบ Four of Swords เอ่อ ช่วงเวลานี้เป็นช่วงเวลาที่ดีนะเอาจริงๆนะต่อให้เกิดมีการงอนกันเกิดขึ้นหรือการไม่ลงรอยกันใดๆก็แล้วแต่มันเป็นช่วงเวลาที่ดีผมมองว่าเป็นช่วงเวลาที่ดีกับการพักผ่อนพักกายพักใจอยู่เงียบๆสงบๆนะครับต่างคนต่างอยู่ในมุมของตัวเองแบบนี้เพื่อทบทวนจิตใจแต่บางทีกลับกลายเป็นว่าฝั่งเขาเองที่อาจจะแอบหวงคุณอยู่เงียบๆกลัวคุณจะไปมีคนอื่นกลัวคุณไม่รักหรืออะไรก็แล้วแต่หรือแม้แต่คนที่แอบชอบกันอยู่ก็ได้เช่นกันพลังงานนี้สามารถตีความได้หลายอย่างนะอืม แล้วจะยังไงต่อไปเดี๋ยวมาดูกันสิ ขอให้ไพ่บอกอย่างแม่นยำนะครับ โอ้โห The Chariot สบายใจได้เลย The Chariot ออกมาแล้วบ่งบอกว่าความอึดอัดขัดใจใดๆทั้งหลายที่มีอยู่จะไม่นานนักเออเรียกว่าถ้าอึดอัดขัดใจขัดแย้งใดๆจะมีความเครียดนี้จะอยู่ไม่นานจะมีการเดินทางมาหากันหรือมีการง้อกันเกิดขึ้นเร็วๆนี้นะครับเร็วๆนี้มันแค่ไหนโดยปกติก็ไม่อยากให้ไปล็อกเวลายึดติดเวลาแต่ก็พอจะประเมินประมาณให้ได้ว่าอยู่ในช่วง วันนี้พรุ่งนี้สัปดาห์นี้หรือภายในเดือนนี้เนี่ยแหละไม่เกินนะน่าจะมีการเปิดเผยความในใจกันหรือกลับมาคืนดีกันกรณีที่ง้อกันอยู่งอนกันอยู่แบบนี้นะครับ แต่ต้องมีการกลับมาพูดคุยกันแน่นอนหรือแม้แต่การเดินทางมาหาเลยก็เป็นไปได้คนคนนี้กำลังแอบหวงคุณเงียบๆเขากลัวคุณไม่รักใครหนอใครกันคนรักของคุณหรือเพื่อนหรือใครเออ โอ้โห The Emperor อ่า The Emperor ออกมาทำนายได้หลากหลายเลยความหมายแรกที่ผมเห็นนะ จากประสบการณ์และจากตำรานะครับใบนี้คือผู้หลักผู้ใหญ่มาเกี่ยวข้องบางทีเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นตอนนี้คุณอาจจะเกี่ยวข้องกับคนที่โตกว่ารุ่นพี่หรือเกี่ยวข้องกับคนที่สูงอายุกว่าหรือแม้แต่มีอำนาจมากกว่าเจ้านายอะไรแบบนี้ก็ได้เช่นกันรุ่นพี่ก็โดดเด่นหรือจะเป็นความรักต่างวัยก็ได้คุณอาจจะมีผู้หลักผู้ใหญ่มาชอบผู้หลักผู้ใหญ่นี่อย่าไปมองว่าจะต้องโตกว่ามากๆเป็นสิบปีหรืออะไรแบบนั้นนะครับบางทีอาจจะเป็นคนที่โตกว่าสามปีห้าปีหรืออะไรแบบนี้ก็เป็นไปได้แต่ก็ไม่แน่อาจจะเป็นผู้ใหญ่มากๆก็เป็นไปได้หรือถ้าเป็นคนรุ่นเดียวกันแปลว่าคนคนนี้มีความเป็นผู้ใหญ่สูงหรืออีกความหมายหนึ่งคือเขาทำงานเกี่ยวกับอาการมียศตำแหน่งการปกครองผู้คนอะไรแบบนี้และถ้าพลังงานสลับฝั่งกันคุณเองก็เป็นคนที่มียศตำแหน่งเป็นคนที่ควบคุมผู้คนเป็นนักปกครองเช่นเดียวกันอะไรแบบนี้นะครับลองทบทวนดูว่ามีใครลักษณะดังกล่าวนี้เกี่ยวข้องกับคุณหรือไม่ราศีเมษก็เด่นนะธาตุไฟเมษสิงห์ธนูและราศีเมษก็เด่นมากประมาณนี้ คนคนนี้ดูมีความเกี่ยวข้องกับคุณอยู่มากๆตอนนี้นะครับมาดูกันต่อว่าเขาคือใคร อืมราศีเมษเด่นไปแล้วขอเพิ่มพลังงานดูฝั่งเขาสักหน่อยสิ โอ้สองไม้เท้าอ่ะ Two of Wands โอเคธาตุไฟโดดเด่นจริงๆธาตุไฟโดดเด่นมากนะครับตัวเขานะแต่เรื่องธาตุเรื่องราศีนี่ไม่ต้องไปซีเรียสยึดติดนะครับจะเอาจริงๆจะเป็นธาตุใดราศีใดก็ได้เพียงแต่ราศีธาตุที่โดดเด่นมาตอนนี้คือธาตุไฟแล้วก็เมษสิงห์ธนูโดดเด่นมาเป็นพิเศษเลยนะครับแล้วก็มีโอกาสเป็นคนต่างชาติได้ด้วยเออเกือบลืมใบนี้อย่าลืมเชียวสองไม้เท้ามีโอกาสเป็นคนต่างชาติคนทางไกลมีความแตกต่างกันได้ในหลายๆอย่างนะครับมีความแตกต่างกันได้มีโอกาสที่อยู่ไกลกันและเขาอยากจะเดินทางมาหาคุณหรือคิดถึงคุณแต่ยังมาไม่ได้แบบนี้ อืมแต่ก็ต้องพิจารณาเป็นพิเศษว่าต้องเป็นคนที่รู้จักกันอยู่แล้วนะครับอย่างน้อยจะมีเพื่อนร่วมกันในสังคมเดียวกันไม่ใช่ใครก็ไม่รู้อย่าติดต่อมาหาแบบนั้นไม่ได้นะระวังโดนหลอกนะแล้วก็อ่า โอ้ The Hierophant โอเค สบายใจได้ ความสัมพันธ์นี้ดี ไม่ว่าคุณกับเขาจะเกี่ยวข้องอย่างไรกันอยู่ก็แล้ว แต่ความสัมพันธ์นี้เป็นเรียกว่าเป็นบุญสัมพันธ์ การที่คุณกับเขารู้จักกันไม่ใช่เรื่องบังเอิญมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์หนุนหลังคุ้มครองพรหมลิขิตชักพาดลบันดาลให้มาเจอมาเจอกัน กรณีเป็นความสัมพันธ์ใหม่ๆ หมายความว่าคนคนนี้มาปิ๊งคุณมาชอบคุณแอบหวงคุณ มีโอกาสที่คุณจะเป็นคนมีเสน่ห์เป็นคนที่รู้จักในแวดวงสังคมของคุณทำให้เขาเกิดความแอบหวงคุณอยู่เงียบๆกลัวคุณจะไปมีใครคนอื่น กลัวคุณจะไม่รักเขาอะไรแบบนี้ บางทีคุณอาจจะนึกเอ๊ะในใจว่าเอ๊ะแล้วมาคาดหวังอะไรกับฉันอ้าวบางทีคนเราเราก็เป็นได้นะครับ เวลาเราไปรักใครชอบใครหรือไปแอบชอบใคร เราก็แอบคาดหวังลึกๆ อยากให้เขาชอบเราเช่นกันประมาณนี้ เขาก็แอบหวังลึกๆ อยากให้คุณชอบเขาเช่นกัน จึงเกิดอาการแอบหวงดังกล่าวนะครับ โดดเด่นมากแต่ความสัมพันธ์นี้ไม่ต้องกังวลเลย จะดำเนินไปได้ตามที่ควรจะเป็นเรียกว่าเหตุการณ์จังหวะมันจะลงเอยลงล็อกกันไปเองลงตัวไปเอง โดยที่ไม่ต้องพยายามทำอะไรเป็นพิเศษ คุณและเขามีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ดลจิตดลใจดลบันดาลชักพาให้มาเจอกัน ความสัมพันธ์นี้น่าสนใจขอใบขยายต่อไปหน่อยซิจะว่าจะเกิดอะไรขึ้นต่อไปนะครับ อืม อ๋อ The Hangman โอเค ไม่ต้องกลัว Hangman ใบนี้ไม่ดีไม่ร้ายบ่งบอกถึงการรอคอยความยืดเยื้อ บางทีความสัมพันธ์นี้เป็นไปได้ว่าเขาแอบมองคุณมานาน แอบซุ่มดูอยู่มานาน แอบชอบมานานแบบนี้เป็นไปได้ แต่ยังไม่กล้าเผยใจนี่คือกรณีที่หนึ่งนะ ถ้ายังไม่ได้มีการเผยใจกันคือแอบชอบมานาน แสนนานยังไม่ได้เผยใจสักที ส่วนกรณีที่สองคือเผยใจกันแล้ว แต่ยังไม่ตกลง commitment ยังไม่ตกลงสถานะ ยังไม่ให้สถานะกันต่างฝ่ายต่างรอคอย หรือเขาฝ่ายเดียวที่รอคอยคุณอยู่คุณเองยังมัวแต่ยุ่งอยู่กับการทำงาน การดูแลตัวเองดูแลครอบครัวดูแลพ่อแม่พี่น้องแบบนี้ จนไม่มีเวลาใส่ใจเรื่องความรัก นั่นยิ่งทำให้เขากระวนกระวายใจมากขึ้น และยิ่งแอบหวงคุณมากเข้าไปใหญ่เลยลองทบทวนดูนะครับ แต่ไม่ต้องกังวลหรอกผมยังเชื่อใน Hierophant เมื่อกี้ว่า ความสัมพันธ์นี้มีพรหมลิขิตสิ่งศักดิ์สิทธิ์ชักพามาตามความเชื่อนะ ตามความเชื่อความศรัทธาความสัมพันธ์นี้จะไปได้ด้วยดี อาจจะช้าหน่อยในความเป็น Hangman ต้องมีการรอคอยเกิดขึ้น เออ เหมือนถูกแขวนไว้แบบเนี้ยอ่ารอนานนานกว่าจะรู้ผลยังไม่รู้ผลสักทีก็ลุ้นกันไปไม่เป็นไรนะครับ เดี๋ยวมาดูใบต่อไปซิว่าเหตุการณ์ลำดับถัดไปมีแนวโน้มจะเป็นอย่างไร เขาแอบหวงคุณเงียบๆ ที่แน่ๆเขามาดีผมเชื่ออย่างนั้น Hierophant คือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ดูแลจัดการให้อยู่ เรื่องนี้ไม่ธรรมดาตามความเชื่อนะ เป็นความสัมพันธ์ที่ดีบุญจัดสรรมา โอ้ชัดเจนเขาไม่ทำร้ายคุณแน่นอน เพิ่งพูดไปเมื่อกี้ นอกจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ดูแลคุ้มครองมีพรหมลิขิตมีบุญจัดสรรมาซึ่งกันและกันแล้ว ราชาถ้วย King of Cups คนคนนี้จิตใจดีงามมาก คุณไม่ต้องกลัวเลยว่าเขาจะมาทำร้ายจิตใจทำร้ายร่างกายอะไรคุณ คนนี้มีความหวังนอกจากจะหวังให้คุณรักเขาแล้วเขายังหวังดีเป็นอย่างมาก เขาอยากเห็นคุณมีความสุขและเขาก็อยากมีความสุขร่วมกับคุณ อยากมาใช้ชีวิตกับคุณอะไรแบบนี้ ความเป็นราชาถ้วยยังตีความไปถึงคนธาตุน้ำได้ด้วย ราศีมีนกรกฎพิจิกก็เด่นนะครับ และย้ำนะว่าเรื่องราศีธาตุกำเนิดอะไรแบบนี้ ดูเป็นองค์ประกอบส่วนหนึ่งไม่ต้องไปยึดติดว่าจะต้องเป็นราศีนี้ธาตุนี้เท่านั้นนะครับ ประมาณนี้นี่คือพลังงานรวมอะไรก็สามารถเกิดขึ้นได้ สามารถเป็นใครก็ได้สำคัญอยู่ที่คนแวดล้อมอยู่ที่บริบทของแต่ละท่านลองไปสังเกตดูนะครับอืมแต่มาดีแน่นอน คนคนนี้ถ้าลงเอยด้วยนะมีความเจริญรุ่งเรืองแน่นอน แล้วเขาจะดูแลคุณเป็นอย่างดี หรืออีกกรณีหนึ่งอ่ะเพิ่มเติมให้ในสายตาเขาอ่ะเขามองคุณเป็นราชาถ้วย คือเขามองคุณแบบยกย่องเทิดทูนมาก คุณดูน่ารักในสายตาเขามากแบบนี้ก็ได้เช่นกันนะครับ ต่างฝ่ายต่างเป็นคนดีของกันและกันก็ได้ เออ แล้วก็ อือหือ The Fool คุณ คุณเลยใบเนี้ย คุณมีจิตอิสระ ต่อให้คุณจะมีภาระกายภาระใจงานหนักมีภาระแค่ไหนก็แล้วแต่แต่ลึกๆคุณยังเป็นคนที่จิตใจแข็งแกร่ง มีจิตใจที่ค่อนข้างเบาสบายอยู่ บางท่านปฏิบัติธรรม บางท่านมีศีลธรรมอันดีงามในใจ มีหลักปฏิบัติในใจที่ดี ไม่เรียกว่าไม่ย่อท้อต่อภาระทางโลก ต่อให้ภาระทางโลกของคุณจะหนักหนาแค่ไหน แต่ใจคุณยังบันเทิงเริงใจอยู่ได้ มีกำลังใจที่ดีเยี่ยมอ่ะปรบมือให้อันนี้ยินดีด้วยนะครับ คุณเป็นคนที่มีจิตอิสระค่อนข้างสูง ไม่ค่อยยึดติดกับสิ่งใดๆ คุณจะค่อนข้างเชื่อมั่นในหลักธรรมที่ว่าไม่มีอะไรถาวรเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปอะไรแบบนี้ คุณจะไม่ยึดติดอะไรมากมาย คุณจะดำเนินชีวิตได้อย่างปกติสุขรับไว้เลยตัวคุณแน่นอนใบนี้นะ แต่ถ้าเป็นฝั่งเขาด้วยก็แปลว่าเจอคนศีลเสมอกัน เป็นความสัมพันธ์ที่สบายๆก็ได้เช่นกันนะครับนะ ถือว่าดี เป็นพลังงานที่ดีเลยแหละ แล้วก็ อืม ยินดีล่วงหน้า สิบถ้วย ten of cups ไพ่ครอบครัวสุขสันต์ออกมาแล้ว ใบนี้ความหมายแรกเลยคืออย่างน้อยที่สุดครอบครัวโดยกำเนิดของคุณพ่อแม่พี่น้องตัวคุณเองจะมีความสุขความเจริญดี แทบจะไม่มีปัญหาใดๆ ต่อให้มีปัญหาใดๆก็แก้ได้คลี่คลายได้ หรือความหมายที่สองคือคนคนนี้แหละ คนที่กำลังแอบหวงคุณอยู่ตอนนี้แหละ เป็นหนึ่งในแคนดิเดตหนึ่งในคนสำคัญที่มีโอกาสจะเข้ามาเป็นครอบครัวเดียวกับคุณนะไม่ธรรมดา เล็งๆกันอยู่ชอบชอบกันอยู่เตาะเตาะกันอยู่เตาะไปเตาะมาลงเอยกันได้นะกับคนนี้ไม่ธรรมดา ลองไปสังเกตคนใกล้ตัวคุณดู ใครที่มีท่าทีแอบหวงคุณ มีอาการประหลาดๆเช่นประหม่าเขินอายแบบนี้ลองไปสังเกตดูเลย เขาทั้งแอบชอบแอบรักแอบหวงคุณอยู่ในคนเดียวกัน และมีโอกาสที่จะเป็นคู่ของคุณได้สูงมาก เดี๋ยวเรามาดูใบขยายถัดไปดูซิว่าคนนี้จะมาเป็นคู่ของคุณจะมาเป็นครอบครัวของคุณได้จริงหรือไม่ แต่สิบถ้วยนี้มาก็อุ่นใจละ เอาเป็นว่าอย่างน้อยที่สุดคุณจะมีความสุขความเจริญในชีวิตในชีวิตครอบครัวในชีวิตส่วนตัว ไม่ว่าจะเป็นครอบครัวโดยกำเนิดหรือครอบครัวที่คุณอยากจะสร้างขึ้นมาเองก็แล้วแต่ และอ่าอีกอย่างหนึ่งถ้าคุณมีครอบครัวแล้วนะแปลว่าครอบครัวคุณจะมีความสุขดีถ้าใครมาจีบอย่าหวั่นไหวนะถ้าคนที่มีครอบครัวแล้วอย่าหวั่นไหวนะครับแต่ถ้าคนโสดขอให้เต็มที่กับชีวิตได้เลยนะแล้วก็เออ เข้มข้นขึ้นเรื่อยๆเออ โอ้โหราชินีไม้เท้า Queen of Wands หน้าที่การงานเจริญรุ่งเรืองแน่นอนใบนี้มาคุณสบายใจได้ไม่ว่าความสัมพันธ์ของคุณตอนนี้กับใครก็แล้วแต่จะเป็นอย่างไรก็แล้วแต่แต่หน้าที่การงานของคุณจะดำเนินก้าวหน้าไปได้ด้วยดีตัวคุณเองจะมีความเจริญก้าวหน้าผู้หลักผู้ใหญ่สนับสนุนดีถ้าทำงานอิสระลูกค้าผู้ที่เกี่ยวข้องจะสนับสนุนดีเยี่ยมถ้ามีหุ้นส่วนเขาก็จะเป็นคนที่นิสัยดีไม่เอารัดเอาเปรียบกันอะไรแบบนี้เพื่อนร่วมงานส่วนใหญ่ก็ดีประมาณนี้คุณโชคดีมากการงานดีเดี๋ยวเงินดีตามความสัมพันธ์ดีตามเองคุณไม่ต้องห่วงเลย มีทั้งสิบถ้วยทั้ง Hierophant วันนี้ไพ่ดีๆราชาถ้วย The Fool Emperor โอ้ สบายใจได้ไม่ว่าความสัมพันธ์จะเป็นยังไงนะ ชีวิตส่วนตัวคุณยังคงดำเนินไปได้ด้วยดีแล้วพอชีวิตดีความสัมพันธ์ดีเองผมย้ำอยู่เสมอโอ้โหไม่ดีได้ยังไงพูดไม่ทันขาดคำว่าชีวิตดีดีราชาเหรียญออกมาแล้ว King of Pentacles อภิมหาเศรษฐีร่ำรวยสุดในสำรับไพ่ทาโร่สากลรับไว้เลยนะครับผมรับด้วยคนนะอ่ามาโชคดีร่ำรวยไปด้วยกันนะครับไม่ธรรมดาใบนี้ความหมายที่หนึ่งถ้าเป็นตัวคุณเองคุณมีโอกาสมั่งคั่งร่ำรวยขึ้นได้โอเคเราอาจจะไม่ถึงกับรวยล้นฟ้านะครับแต่อะไรก็เกิดขึ้นได้อย่างน้อยที่สุดนะให้อุ่นใจไว้ว่าถ้าคุณเคยลำบากลำบนด้านการเงินคุณจะลืมตาอ้าปากได้ในไม่ช้านี้ฐานะการเงินจะค่อยๆดีขึ้นโดยลำดับถ้ามีปัญหาหนี้สินจะคลี่คลายได้ประนอมหนี้ได้แก้ไขได้อะไรแบบนี้แต่ถ้าคุณไม่มีปัญหาใดๆชีวิตสุขสบายดีคุณจะสุขสบายยิ่งขึ้นในที่สุดมีโอกาสเติบโตถึงขั้นราชาเหรียญไม่ว่าจะเป็นช่วงเวลาอันใกล้นี้หรือบั้นปลายชีวิตก็แล้วแต่ทำนายว่าคุณสุขสบายในระยะยาวเรามาโชคดีร่ำรวยไปด้วยกันนะครับรับไว้เลยใบนี้อ้าชื่นใจ แต่มาขนาดนี้ทรงนี้แล้วสิบถ้วยราชาเหรียญราชาถ้วย Emperor Hierophant ดวงดีแน่นอน ที่เหลือคือนอกจาก ดวงดีแล้วก็คือคุณจะปฏิบัติชีวิตจริงยังไงนะครับดวงดีแล้วไม่ใช่นั่งรอดวงเราไม่ดูดวงอย่างงมงายนะครับเราต้องปฏิบัติดีคิดดีทำดีพูดดีด้วยดวงดีจึงจะส่งผลดีนะครับประมาณนี้นะครับอืม ดวงดีแล้วต้องไปปฏิบัติจริงด้วยนะแล้วก็ โอ้โหอัศวินถ้วย Knight of Cups มิตรใหม่กำลังมา นอกจากคนที่อยู่ในชีวิตคนที่คุ้นเคยจะชอบคุณแอบหวงคุณยังจะมีมิตรใหม่เข้ามาเพิ่มอีกโอ้โห เสน่ห์แรงไปไหนคุณครับคุณมีโอกาสเจอมิตรใหม่ได้แทบจะตลอดเวลาเลยไม่ว่าคุณจะทำงานทำการใดๆอยู่ก็แล้วแต่คุณจะมีโอกาสพบปะผู้คนเจอมิตรใหม่ได้แทบจะทุกวันแทบจะตลอดเวลาแล้วเจอแต่คนดีๆเป็นส่วนใหญ่ด้วยอ้าว ไม่ใช่มิตรธรรมดาด้วยอัศวินถ้วยเนี่ยหลายคนอาจจะถูกมาจีบเป็นรายวันเลยนะหลายคนมีโอกาสที่จะโดนจีบรายวันเลยก็เป็นไปได้เลือกดีๆไม่ต้องรีบถ้าคุณคนโสดเต็มที่กับชีวิตค่อยๆพิจารณาไปนะ ค่อยๆพิจารณาไปไม่ต้องรีบส่วนคนมีคู่อย่าใจอ่อนนะขอให้รักคู่ของคุณมากๆนะครับแล้วก็ โอ้โหเด็กถือดาบ Page of Swords เขาหวงคุณจริงๆคนคนนี้ยังตั้งหน้าตั้งตา <laughs> ดูชีวิตคุณอยู่นะจับตาดูชีวิตคุณอยู่ด้วยความหวงห่วงใยอยากเข้ามาใกล้ชิดอะไรแบบนี้โอ้เอ็นดูจังเลยพลังงานวันนี้ เราเข้าใจเขานะครับเวลาเราไปชอบใครแล้วก็แอบหวงบางทีเป็นธรรมดา เชื่อว่าเราเราท่านท่านย่อมเคยแอบหวงใครเป็นธรรมดานะครับนะเวลาเราไปชอบใครใจเขาใจเรามีคนรักดีกว่ามีคนเกลียด อือหืออัศวินไม้เท้ามากันใหญ่แล้ว Knight of Wands หัวบันไดบ้านไม่แห้งแล้ววันนี้ไม่ว่าคุณจะเป็นชายหรือหญิงจะเป็นใครอายุเท่าไหร่ก็แล้วแต่ถ้าคุณมาดูคลิปนี้ไม่ใช่เรื่องบังเอิญที่คุณมาเจอพลังงานนี้เข้านะครับอาจะมีผู้คนมากหน้าหลายตาแวะเวียนเข้ามาหาคุณทั้งมาแบบมิตรภาพและมาจีบมาติดต่อประสานงานเอาเป็นว่าชีวิตคุณจะไม่เหงาอ่ะเออมีคนเข้าหาตลอดนะแล้วก็จะมีคนที่รักชอบคุณแอบหวงคุณอยู่เงียบๆเยอะขึ้นเรื่อยๆอ่าเจ้าเสน่ห์หนุ่มฮอตสาวฮอตนั่นเนี่ยดวงวันเนี้ย โอเค ใบนี้ขอสรุปสำหรับสำรับแรกหนึ่งถ้วยมิตรใหม่แน่นอนเมื่อกี้มีอัศวินถ้วยอัศวินไม้เท้าราชาเหรียญอะไรต่อมีอะไรตบท้ายด้วยหนึ่งถ้วย Ace of Cup ไพ่มิตรภาพใหม่ความสัมพันธ์ใหม่ๆแม้แต่คนรักใหม่ชัดเจนมากคุณมีโอกาสได้คู่คนโสดมีโอกาสได้คู่คนมีคู่ถือว่าดีอยู่แล้วคนที่มีครอบครัวแล้วครอบครัวจะสุขสันต์นะครับประมาณนี้โอเคเดี๋ยวเราไปเปิดสำรับที่สองกันต่อนะครับเพื่อเป็นการขยายพลังงาน double check พลังงานกันดูว่าวันนี้จะมี ดวงดีๆที่จะมาสนับสนุนเพิ่มเติมกันหรือไม่อย่างไรจะมีไพ่ที่ออกตรงกันสองใบหรือไม่อย่างไรนะครับลองมาดูกันนะขอไพ่สำรับที่สองขยายความทีนะครับ โอ้โห ราชาดาบ King of Swords คุณจะมีการเติบโตในหน้าที่การงานมีชีวิตที่เติบโตขึ้นโดยลำดับอย่างที่หนึ่งตัวคุณเองจะมีอำนาจมากขึ้นมี power มากขึ้นมีฐานะดีขึ้นมีพลังมากขึ้นนะครับเป็นที่เคารพยำเกรงมากขึ้นหรือความหมายที่สองผู้หลักผู้ใหญ่จะเอ็นดูเมตตาคุณก็ได้เช่นกันผู้ใหญ่ให้คุณประโยชน์แบบนี้ไม่ว่าอย่างไรก็ตามใบนี้สื่อไปในทางความหมายที่ดีแน่นอนไม่ว่าตัวคุณจะเติบโตเองหรือเติบโตโดยผู้ใหญ่สนับสนุนก็ได้ทั้งนั้นนะครับ ดีเยี่ยมวันนี้อ่ามา double check กัน ขอไพ่สำรับที่สองบอกทีนะครับ ว่าจะมีความโชคดี สองสาม เท่าเกิดขึ้นหรือไม่วันนี้เออ โอ้โห Justice คุณจะได้ความยุติธรรมในชีวิต ความยุติธรรมในชีวิตบางทีไม่ได้หมายความว่าต้องมีปัญหาเสมอไป ความยุติธรรมในชีวิตหมายถึงว่าจะได้สิ่งที่ควรได้ทำอะไรจะได้อย่างนั้นทำดีได้ดี แต่ใบนี้มาก็ต้องขออนุญาตเตือนตามตรงนะว่า ถ้าคุณเคยทำความผิดพลาดใดๆไว้ ไม่ว่าจะตั้งใจหรือไม่คุณก็ต้องรับผลจากการกระทำนั้นด้วยนะครับ ดีว่าดีถ้าไม่ดีก็ต้องแนะนำกัน แต่คุณไม่ต้องกลัว ถ้าคุณทำความดีมาโดยตลอด แม้มีความผิดพลาดใด ๆ ความดีงามของคุณจะทำให้คุณแคล้วคลาดนะครับ จะทำให้คุณรอดปลอดภัยมาได้สบายใจได้เลยทำอย่างไรได้อย่างนั้นคุณจะได้รับความยุติธรรม รวมถึงเรื่องความสัมพันธ์ก็ด้วย แปลว่าจะเจอคนที่คู่ควรก็ได้เช่นกันอ่า ไม่ธรรมดาวันนี้ ดวงเจ้าเสน่ห์ดวงดี ความสัมพันธ์ก็ดี การงานก็ดี เรียกว่าดีขึ้นแล้วกัน เออ โอ้โห Six of Wands หกไม้เท้าไพ่แห่งชัยชนะไพ่แห่งความสำเร็จ Victory มาแล้วนะครับ หกไม้เท้ารับไว้เลยนะ ใบนี้ออกมาการันตียืนยันได้ในพลังงานของความสำเร็จทั้งปวง ไม่ว่าคุณจะคิดอ่านการใดอยู่ คิดงานได้งานคิดเงินได้เงิน คิดความสัมพันธ์ความสัมพันธ์ก็จะดี อยากได้อะไรได้ที่ไม่เกินวาสนาและไม่เบียดเบียนผู้อื่นไม่เบียดเบียนตนเองคุณได้ รับไว้เลยนะมาโชคดีร่วมกันนะครับ โอเคไปกันต่อ พลังงานเข้มข้นขึ้นเรื่อยๆ เออ ขอให้เชื่อมั่นในหน้าไพ่ได้เลย หน้าไพ่ออกมาอย่างไรทำนายไปอย่างนั้นตามตำราสากลและประสบการณ์ของผมนะครับ อืม โอ้ Judgment ดีเยี่ยม พรจากฟ้า เออ เทพประทานพรแบบนี้คำพิพากษาดีๆจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์เรียกว่า คุณจะได้ในสิ่งที่ควรได้ยิ่งขึ้น เมื่อกี้มี Justice ตอนนี้มี Judgment สองใบนี้ออกมาคู่กันทีไรหมายความว่าชีวิตคุณกำลังดำเนินมาถูกทาง และจะได้สิ่งที่คู่ควรอย่างที่สุด เออ ย้ำว่าสิ่งที่คู่ควร บางทีคุณอาจจะอยากได้แค่นี้ อยากได้แค่ สิบ ยี่สิบ แต่บางทีสิ่งศักดิ์สิทธิ์จัดสิ่งที่คู่ควรมาให้หลักร้อยหลักพันหลักหมื่นเลย นี่ยกตัวอย่างให้เห็นภาพนะครับ คุณมีโอกาสโชคดีเป็น สองสาม เท่า สิบ เท่าได้เลย ดีเกินคาด เราไม่ได้อวยกันทำนายไปตามหน้าไพ่จริงๆ ย้ำเลย ไม่ธรรมดา แต่ก็เตือนนะอีกครั้งนะ ถ้าเคยทำความผิดพลาดมาก็ต้องรับผลด้วยนะ ใบนี้มีทั้งดีและไม่ดี ก็คือทำสิ่งใดได้สิ่งนั้น แต่ผมก็เชื่อมั่นว่าคุณส่วนใหญ่มีคุณงามความดีที่จะนำพาไปสู่ความเจริญได้นะครับ ประมาณนี้ขออีกสัก หนึ่งถึงสอง ใบเดี๋ยวก็รู้เรื่องแล้ววันนี้ ดูเรื่องความสัมพันธ์ก็จริงนะ แต่หน้าไพ่ก็บ่งบอกเรื่องอื่นด้วย เพราะฉะนั้นอยากให้ดูตั้งแต่ต้นจนจบคลิปเพื่อที่คุณจะได้ไม่พลาดพลังงานดีๆนะครับ โอ้โห The Empress เอ้ย วันนี้ไม่ธรรมดา ดวงคู่ชัดมาก สำรับแรกมี Emperor คุณอย่าลืมนะครับ ตอนแรกมี Emperor แล้วก็มี Empress ออกมาจากสองสำรับนะครับ Emperor Empress เป็นคู่กันชัดๆจักรพรรดิกับจักรพรรดินี อาความสัมพันธ์นะในแง่ความสัมพันธ์ คนโสดคนที่คาดหวังเรื่องคู่ครองอยู่ได้คู่แน่นอน จะช้าจะเร็วก็แล้วแต่ แล้วมีทั้ง justice judgment ใบอื่นๆที่สื่อไปในทางที่ความหมายดีเป็นไพ่ดีออกมาเพียบเลยวันนี้ แปลว่าคุณจะได้คู่ดีได้คู่ที่คู่ควรพากันไปเจริญก้าวหน้านะครับ สุดยอดวันนี้ไปกันต่อโอเค เข้มข้นขึ้นเรื่อยๆ ไม่ธรรมดา โอเคเก้าเหรียญ Nine of Pentacles เดี๋ยวเราใช้ใบนี้เป็นใบสรุปได้เลยนะเก้าเหรียญออกมาแล้วไพ่ดีๆทั้งหมดของวันนี้นะครับไม่ว่าคุณจะมีปัญหาใดๆอยู่ก็แล้วแต่มีความอึดอัดขัดใจใดๆคุณจะประสบความสำเร็จอย่างงดงามเก้าเหรียญเป็นตัวแทนของความอุดมสมบูรณ์เพียบพร้อมและการเงินที่ดีการงานการเงินดีความสัมพันธ์ดีตามหัวข้อวันนี้ใครกำลังแอบหวงคุณเงียบๆคนใกล้ตัวของคุณนั่นแหละที่มีความเกี่ยวข้องกันอยู่เขากังวลว่าคุณจะมีคนอื่นเขามองว่าคุณเจ้าเสน่ห์เหลือเกินเขาแอบหวงคุณแน่ๆลองไปสังเกตดูนะครับโอเคคลิปยังไม่จบนะเดี๋ยวจะมีใบสรุปของสรุปส่งท้ายให้อีกหนึ่งใบนะ เป็นการบ่งบอกของพลังงานในลำดับถัดไปพรุ่งนี้มะรืนนี้สัปดาห์ถัดไปว่าชีวิตของคุณควรจะดำเนินการไปในทางทิศทางไหนอย่างไรจะมีอะไรเกิดขึ้นบ้างในวันนี้พรุ่งนี้นะครับในลำดับถัดไปขอไพ่ใบสรุปของสรุปบอกอีกหนึ่งใบนะครับ โอ้โห พูดไม่ทันขาดคำวันนี้ชีวิตดีดีดีจริงใบสรุปส่งท้าย The Lovers ออกมาคุณจะเป็นที่รักของทุกสิ่งทุกอย่างเป็นที่รักของมนุษย์ของวิญญาณของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ของเจ้าที่เจ้าทางอะไรก็แล้วแต่เป็นที่รักของทุกสรรพสิ่ง The Lovers ไม่เฉพาะเรื่องเนื้อคู่ความรักคู่ครองเฉยๆคุณจะเป็นที่รักของทุกสิ่งทุกอย่างไปไหนมาไหนมีความสะดวกสบายนะครับมีความปลอดภัยถ้ามองในด้านการงานการเงินคุณจะประสบความสำเร็จในการงานการเงินได้รับการต้อนรับอย่างดีจากผู้คนและถ้ามองในด้านความสัมพันธ์คุณจะสมหวังในความสัมพันธ์ที่คุณคาดหวังไว้โอเครับไว้เลยนะโอเคขอให้มีความสุขความเจริญทุกท่านขอบพระคุณทุกการติดตามแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ